วันนี้มาแบบคลิปสั้นๆ พาไปถ่ายนกแต้วแร้วธรรมดาป้อนลูกที่วัดลำทหารกาญจนบุรีกันครับ เริ่มต้นเดินทางจากกรุงเทพก็ตั้งเป้า จี พี เอส ไปเลยครับ Google Map ไปที่วัดลำทหาร ไปถึงเจอซุ้มทางเข้าก็เลี้ยวเข้าไปเลยครับ แล้วก็จะเจอแยกแรกเลี้ยวซ้ายตรงไป เจอถนนตัดผ่านข้างหน้านะครับ แต่ก่อนถึงถนนเนี่ยจะมีที่จอดรถขวามือก็เลี้ยวเข้าไปจอด แล้วก็เดินข้ามถนนเพื่อไปยังหมายได้เลยครับ เมื่อไปถึงหมายก็นั่งเฝ้ากันไม่นานครับ นกก็บินเข้าบินออก คือเอาจริงๆ นกบินทุกๆ สิบถึงสิบห้า นาทีเลยครับ ส่วนมากอาจจะมีบางช่วงที่หายไปนานหน่อย แต่อยู่ประมาณนี้ครับ สิบถึงสิบห้า นาทีก็ ก็จะมีให้ถ่าย เพราะฉะนั้นห้ามเหม่อห้ามเผลอกันเลยทีเดียว พฤติกรรมของนกนะครับ ปกติจะมีกิ่งที่มาเกาะก่อน แล้วค่อยเข้าไปในรัง เพราะฉะนั้นจะมีอยู่ สามสี่ จุดที่นกเกาะก่อนแล้วค่อยบินเข้าไป อันนี้ก็ลองดูครับว่าเป็นจุดไหนยังไงบ้าง แล้วก็ตำแหน่งที่นั่งของบรายหรือของบางไพรเนี่ยก็จะมีอยู่ สามสี่ จุด ก็ลองเลือกดูนะครับว่าสะดวกแบบไหนอยากได้หน้าตรงบินเฉียงบินเข้าบินออกหรือว่าคาบขี้ สำหรับหมายนี้ครับบางช่วงแสงค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้น สองจุดแปด หรือ เอฟ สี่ น่าจะตอบโจทย์ได้ แต่ถ้าถามว่ามีเลนส์ F แคบๆมาได้ไหมมาได้ครับ เพราะว่าระยะไม่ได้ไกลมาก เพราะฉะนั้นการ crop อาจจะไม่เยอะสำหรับหมายนี้ในบางช่วงนะครับ เนื่องจากว่าเป็นหมายที่อยู่ใต้ร่มไม้บางช่วงก็จะมืดแสงน้อยนิดนึง แต่ว่าบางช่วงก็จะมีแสงหยอดแสงลง เพราะฉะนั้นการปรับตั้งกล้องหรือว่าการชดเชยแสงก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน ลองดูครับ วันนี้ผมมากับ Sigma สามร้อย หกร้อย นะครับประกบกับ Sony เอ วัน Original แล้วก็ Sony เอ เก้าสาม ประกบกับ สามร้อย จี เอ็ม นะครับ เอฟ สองจุดแปด ตัวนี้ก็ทั้งคู่ก็ถ่ายสนุกทั้งคู่เลยครับ การโฟกัสไม่ว่าจะนกเข้านกออกก็ถ่ายได้หมด เดี๋ยวลงรูปให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่สนุกมากๆกับการถ่ายรูปที่วัดลำทหารวันนี้ต้องขอบคุณหลวงพี่มากๆครับที่จัดเตรียมแล้วก็อำนวยความสะดวกให้เนาะสำหรับใครอยากรู้ว่าบรรยากาศจะเป็นอะไรยังไงบ้างก็เดี๋ยวลงไว้ให้ดูในคลิปนี้ครับ
But you don't.
พร้อมทั้งรูปที่ว่าได้อะไรมาบ้างไปครับ
Oh my God, it's so strange how we end up being here again. But I don't care as long as you get me off my feet. I don't know what to say. My God, it's so strange. You're right. I got your scent from miles away. It's a freeway to
สำหรับใครที่ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ